สวัสดีครับพี่น้องชาวเกมเมอร์ฟีฟ่าออนไลน์3นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ใน Mooddy ครับ channel มันดิไทยแลนด์กับผมครับใน Mooddy กับครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ เวล100แล้ว จะมาเปิดการ์ดอันนี้ครับ
50ลงว่ะ
ตื่นเต้นปรมาจารย์ นะ เอารางวัลเลยครับ ลุมเมาแล้วค้างขึ้นหรือเปล่าผมไม่ได้กินละเอ้า แล้วการ์ดอยู่ไหนวะ
ไปแล้วสวย เอ๊ะแคนลงมาโดดอกดิแคน รวมนะ
อ๋อยังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมด นี่เลยเซอร์ไพรส์ ไพร <laughs> เอาปิโร่ไปอะจะได้เดินไม่ถึง100M กี่หลุมวันนี้ เฮ้ยจะแซว
ระวังหลังระวังหลังหลังไม่มีคนหนึ่งคนระวังระวัง
แอดกลุ่มเฟซมานะฮะไม่ได้เล่นด้วยจริงๆนะครับไม่โพสไม่พิมพ์ชื่อใต้โพสไม่ได้เล่นจริงๆนะครับนะมีคนแรกครับคุณก๊อฟ คุณวรวุฒิก๊อฟ
แซ่บ
ฟีฟ่าโมมิดิกแล้วก็ใครอีกคนนึงนะผมเอาชื่อขึ้นไปแล้วนะครับ3ท่านนะครับเดี๋ยวผม add ไปนะฮะ มันมี2เฟซ เสื้อมาดริดเอาคาซิยัสไป เสื้อมาริโกโดสิ
ไม่บอกมันยิงเลย
ผู้จัดการเรียบร้อยอ้าว เฮ้ยไม่มีอะไรวะ
แตกไป ยิงไปได้ ยิงยังยังนะทุกปักแม่ใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับเดาให้เลยโมดิชดีครับยินดีด้วยครับขอบคุณครับคุณพัชระ
ใครโลเอาโลตั้งดิ
เอ้าของมันขึ้นเลยลง
กูว่าลุงแม่งเมาละไม่ได้เมา
เจ้าของ
ผมเลิกกินเหล้ามาหลายปีแล้วครับ
นะ เก็บไว้เก็บไว้
110มาใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บไว้ของมึงมัน
ใช่ไหม
เก็บลูก
เปิดเพลงฮะอะไรฮะ อะไรครับที่รัก
บ้านสองชั้นบ้านสองชั้นระวังระวัง
เป็นคือไอ มา
คน
ขอเร็ว
เปิดเพลงปลุกใจเสือป่าหน่อยแล้วกัน 5 4 3 2
ขอเนี่ย ว่า50 50ว่ามึงออกไปเลย
ลีลาหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ โพสต์ด่าได้ตามสบายนะฮะแต่ติติงอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่อย่าด่านะอย่าด่าเยอะนะฮะ เปิดการ์ดดองก่อนนะ
เฮ้ยหยุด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 หมด
เปิดการ์ดดองก่อนนะผมเตรียมการ์ดดองนะก่อนเปิดไคลแม็กซ์นะครับ รอกองแช่งก่อน
ร้านด่าเป็นลูกดอก
ไม่ได้เมานะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ตลกอันนี้ไม่ติดครับอันนี้ไม่ติดครับ
ไม่ได้ตำรวจไหม
มันเป็น mix ไม่ต่างแล้วก็ต่างก็ต่างเงิน เขาก็ต่างเดินชไนเดอร์
ไอ้
ใครที่แช่งให้ได้ตัวถูกๆนะครับผมจะแบน <laughs> ผมจะแบนคนนั้น เอาใครทายถูกโอ้ยอย่าเลย เสียวชไนเดอร์จังเลยวะครั้งแรกเลยเนี่ยเปิดการ์ดดองก่อนนะครับ เอาไหนดีวะการ์ดดองเยอะแยะเอานี้แล้วกันนะสำหรับสายแช่งนะฮะคาถาไหม
อ้าวอ้าว
รีบอลแดนสามซ่าอ๋อมีเหรอรีบอลของคิราสกิป่ะ โอ้ยมึงอย่าชไนเดอร์นะเว้ยเฮ้ยโดนกับผู้ชมถึงกี่โมงครับถึงเที่ยงนะฮะวีเอล่าแน่นอน วีเอล่าไม่มีเวอร์เบสครับคุณปัจจระ อย่าตลกนะฮะ ช่วงนี้ชั่วโมงนี้กำลังซีเลยนะฮะ เปิดการ์ดดองก่อนนะ โอ้ยตื่นเต้น คาซิยะสุดยอดประตูรูปหล่อของราชันสุดขาว ขอให้เชเนเดอร์กลับไปเข้ามาก
แฟนจ้ะ
โอ้ยจะแช่งกันจริงครับ วันนี้
อาจารย์
โอ้ยเบื่อจังเลยสายแช่งโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยเปิดอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกเลยเนี่ย หน้าแดงหมดแล้วเนี่ย หาใน YouTube ไปครับ เคยเปิดตอนตีบวกอ่ะ
จะเสียเติมเว้ย
อันนี้คือพวกการล่อนะครับเราเปิดมันพวกกากๆออกไปก่อนประมาณนี้นะ โอ้ตื่นเต้น ไม่เคยตื่นเต้นเหมือนตอนที่เปิดได้
เบิ่งเบิ่งเห็น
จากการ์ดฟรีนะจากการ์ดดองฟรีๆครับ อีบาครับบวก2ง่าฟองริบเบอรี่เลยคนที่อยากเล่นกับผมนะครับแชร์ในโพสต์กลุ่มและพิมพ์ชื่อในเกมฟีฟ่าอะไร3ไว้ใต้โพสต์นะครับนะแล้วผมจะ add เล่นลบจองคิวก่อนครับอีเช็คง่ายดีครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยกับผมใต้โพสต์นี้ใช่ไหมครับผมใต้โพสต์ที่อยู่ในกลุ่มเฟซนะครับอยู่ในกลุ่มเฟซนะ ขอเข้ากลุ่มมานะครับเดี๋ยวผมรับเลยนะครับนะรับแล้วก็
ว่าเราคือมึงเหรอมันกันกอดแน่แต่มันร่วมกัน
พิมพ์ชื่อท่านไว้นะครับผมจะ add ไปเองนะฮะผมจะ add ไปเองนะฮะ ครับผมใต้คลิปนี้นะฮะใต้โพสต์ผมนะ
เริ่มอากาศร้อนแล้วเนาะ เริ่มเหนียวเหนียว
อาเจนล็อบเบน ปีโล อย่าเดาเลยครับนะพอถึงเวลาเปิดแล้วเราก็รู้กันนะครับ ถ้าเปิดได้โรนัลโดผมจะขาย <laughs> โอ้ยตื่นเต้น เปิดแม่งม่วงเลยแชร์แล้วครับนะแชร์แล้วก็พิมพ์ชื่อใต้โพสต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผม add ไปเอง add เล่นลบนะฮะจะไม่ดองชื่อไว้แล้วมันเยอะ เพราะก็ต้องขอบคุณคุณก๊อฟด้วยนะครับที่แนะนำวิธีมานะฮะคุณก๊อฟนะ กับผมฟีฟ่ามันไม่ได้เคยเสนอมาครั้งหนึ่งแล้วผมคิดไม่ออกสมองตื้อปึกนะครับหลุยส์คอตต้า
หลังคาไม่แหลม
ใคร
ข้างหน้าสูงข้างหลังต่ำ มันเลยโง่
ใคร
หลังคา คนอยู่ก็เลยโง่
แล้วกดแชร์สาธารณะได้มาเอาเลยครับเอาที่สบายใจครับขอแค่แชร์ไปแล้วกันนะฮะผมเลือก ปลด เฮ้ยหมดร้ายไปเปล่าปลดเลยเหรอ ของดีต้องมาแล้วนะพิมพ์ชื่อไปแล้วครับครับผมเดี๋ยวผม add ไปเองนะฮะ ผม add ไปเอง add เชิญเล่นลบนะฮะ อย่าลืมตอบโค้ดด้วยนะครับคนที่เข้ามาคนแรกก็คือคุณก๊อฟนะครับ ขอให้ได้ 500 M สาธุขอบคุณครับคุณชัชวานนะครับ เดี๋ยวคุณเป็นคิวแรกเลยแล้วกันนะฮะพูดดีมาก <laughs> โทนี่ครูแน่โทนี่ครูดก็ไม่ใช่โทนี่ครู อย่าเต็มนะ โอ้ตื่นเต้น โอ้หน้าแดงเลยเนี่ยตื่นเต้น มงตรง ลีลาหน่อยนะการ์ดดองเยอะครับประกาศดองนะมาเปิดการ์ดตัวนี้ก่อนต่อ แล้วก็7 7 7แล้วก็3 top 30,000 top 30,000
อุ้ยผี
150M ก็หลัวแล้วพี่ดวงดีมาเยอะแล้วอ้าว <laughs> ตัวที่10นะครับโบเบสตัวนี้คือตัวที่10ของกระผมนะฮะเปิด อาจจะไม่ฟรีนะถ้าจะบอกว่าฟรีมันก็ไม่ฟรีอ่ะเพราะว่าเล่นมา3 ปีนะครับ เพิ่งจะมาอัพ เพิ่งจะมาเวลตันนี่แหละครับตันเวล100ก็ปีนี้นะฮะ <sighs> ขอพรนั้นจงกลับไปหาท่านนะครับคนที่อวยพรมานะฮะ <laughs> หมดแล้วยังวะ ต้องมาแล้วล่ะคริสติโน่ชไนเดอร์ <laughs> เฮ้ยใครวะ ท็อป 30,000 เลยเนี่ย
เอามากี่ป่ะ เอาตัวไป
อามาซิโล XI ไปมาริดนะครับ <laughs> นี่ก็ มา ท็อป7มีใครบ้างอะ โด เบล ฮิโกอินติดไหม อิบลา ใครไม่รู้ครับเปิดแม่งเลย เม็ดสี
ลูกเต้นได้ไง
โจร้าน300เนี่ย
ก็ดูเขากดยังไงเห็นไหม โชคเขายังดีอ่ะ
อืมอ๋อโฆษณาโชว์เหรอ โอ้เต้นได้นะ
เวลาพี่หัวร้อนพี่ทำยังไงครับ ขอให้ได้ 1000M ขึ้นเวลาผมหัวร้อน ผมก็ อยู่เฉยๆครับ
เอาหมดโอ้กดลงบ่ บอกลงอ่ะ คนแม่ตาแบบมี เออไม่ออฟคือเรานะคะโนดอกเปลี่ยนโนดอกขวาสี่ดิ
ขายแม็กแล้วนะฮะ
เขี้ยวกูแบกอะไร
เดี๋ยวครับบีลากันนิดนึงขายแม็กแล้วนะฮะคริสเตียโนโรสไนเดอร์รีบอร์แดนพี่สวัสดีสวัสดีครับคุณโชติพัฒน์นะฮะ
มีคน
ผมไม่ได้อ่านข้อความของใครขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่เรา
เออรักจัง เอ้ย
ปั๊บ เอโต ตัวที่ไม่เคยใช้นะครับก็โอเคนะฮะถือว่าไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับนะดึงกุลอาเกโร่บวก8ผมหน่อย4,000 ล้านไม่มีตังค์นะครับ หัวร้อนตีเมีย ตีเมียมีไหมครับ อย่าไปทำนะฮะ ขอบคุณนะฮะจเมลอีโต้นะฮะก็ อย่างนี้ไม่ใช่ปีโร่นะครับนะคนที่กะเกมว่าจะเป็นปีลงปีโร่อะไรก็ขอ
มีเงินจากว่า
อภัยด้วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะอาจจะยาวหน่อยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ แหมบันทึกไลฟ์สดนะครับ คือ
ซาการเก็บเงิน